มาต่อกันที่ช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาสี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการเรียนรู้ของกลุ่มเยาวชนในจังหวัดขอนแก่นนะคะ นอกจากผู้ปกครองในชุมชนจะเข้ามาให้กำลังใจลูกหลานของตัวเองได้อย่างใกล้ชิดแล้ว ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างการเรียนรู้ร่วมกับสถาบันการศึกษาด้วย ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
การแข่งขันกีฬาโรงเรียนของกลุ่มสถานศึกษาพื้นที่ที่สอง ตำบลดอนช้าง และตำบลบ้านหว้า เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง สิจัดขึ้นซุปี แต่ละปีก็สิหมุนเวียนไปตามโรงเรียนต่างๆในกลุ่ม ปีนี้โรงเรียนบ้านทองหลาง ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้เฮ็ดหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาในเทื่อนี้ โดยใช้ชื่อว่าสีผึ้งเกม
เลยเฮ็ดเดินอันนี้แล้วแล้วเขาก็สิพากันแข่งกีฬา แข่งบอลแข่งอันนี้ยังบอลเล่แข่งสุแนวละวัดสุแนวการพนันของเขาการเรียนของเขานั่นละ นี่ละรอบสุดท้ายเด้นี่ ก็ต่อไปอีกปีหน้าก็เล่าหน้าดี มีฝากกันไปหันกับบ้านดอนช้างไปสินะเออเรื่อยๆไปสิละ ต่อไปทุกปีทุกปีแข่งทุกปีเด้นี่
ขบวนพาเหรดถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่แต่ละโรงเรียนสร้างสรรค์ขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่ต้องก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และก็ยังเป็นสีสันที่กระตุ้นให้ผู้ใหญ่แต่ละหมู่บ้านออกมาให้กำลังใจลูกหลาน การแข่งกีฬากลุ่มโรงเรียนแต่ละเทื่อบ่แม่นสิมีแต่ทัพนักกีฬาตัวน้อยๆเท่านั้น แต่ก็ยังมีผู้ปกครองจำนวนมากมาติดตามการแข่งขันอย่างใกล้ชิด
ไป ไปนำ ไปไสก็ไปนำ เพราะว่าเขาได้แล่นได้ เล่นบอล เออ กะกะต้ออิหยังไปจั่งซั้นน่ะ แล่นวิ่งผลัดวิ่งหยังไป ก็ไปนำเขา ไปเชียร์เขา
ใจน้ำเด็กน้อยคิดว่าเขาได้มีความรู้มีการศึกษาของเขาอนาคตของเขาไปนาเออเขาก็มีภูมิใจเด่นเขาก็ลงเด้ เขาก็ลงต่ออดีตเขาก็มีใบเกียรติยศของเขาอันนั้นมีเบิดโรงเรียนบ้านเฮานี่ได้ไปแข่งอยู่เมืองขอนแก่นก็ได้ลำดับหนึ่งคนเด้ซุ่มร้องเพลงเพลงอยู่ในบ้านทองหลาง ไปแข่งขอนแก่นก็ได้ที่หนึ่งแต่แต่อนุบาลไปได้นี่เอาแต่อนุบาลจะว่าฮอดปหกไปได้ลำดับหนึ่งบ้านเฮา
การเดินทางมาของผู้ปกครอง นอกจากสิมาให้กำลังใจแก่ลูกหลานแล้ว ผู้ปกครองเพิ่นก็ยังกลายเป็นกำลังสำคัญร่วมกับคณะครูที่สิคอยเฮ็ดหน้าที่ดูแลนักกีฬา และก็ยังมีส่วนร่วมสนับสนุนโรงเรียน กระตุ้นให้สู่ฝ่ายได้เห็นความสำคัญของเด็กน้อยและเยาวชน เพื่อร่วมกันพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน นักข่าวพลเมือง จังหวัดขอนแก่นรายงาน